สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวบราวน์มายากล9ดาว MAX นะครับก็ถือว่าเป็นตัวเต็งในรอบของแสงเก่าได้อยู่เหมือนกันนะจากคำใบ้บราวน์นั่นเองนะครับผมยังไม่ตัดออกนะแม้ว่าตัวนี้อาจจะเรียกว่ามายากเนื่องจากว่ามันอยู่ในแพ็คนะครับแพ็คสุ่มแพ็คสุ่มแสงมืดนะนี่อยู่ในตู้แพ็คสุ่มแสงมืดด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยอาจจะมายากนิดนึงเพราะว่ามันไม่ค่อยจะมาซ้ำอันเรียกได้ว่ามาซ้ำได้นะเพียงแต่ว่ามันยากด้วยความที่ว่าตอนครบรอบ10 ปีนะครับมันก็อยู่ในตู้สุ่มสายพลังด้วยนะครับแล้วก็ออกค่อนข้างจะเยอะมากซึ่งผมอะรีวิวตัวนี้ค่อนข้างจะบ่อยอยู่เหมือนกันซึ่งล่าสุดก็รีวิวไปตอน10 ปีแล้วก็ทดสอบระหว่างทางอะนำมาตีกับ Ranger นะครับเราก็เห็นเลยนะครับว่าตั้งแต่ตอน10 ปีนะครับที่เขาแจกมาเนี่ยเฮ้ยมันยวบลงไปเยอะมากแบบมากแบบเห็นได้ชัดคือระหว่างทางเนี่ยมันโดน nerf ไปเรื่อยๆนะแต่ก็เรียกได้ว่ายังมีจุดที่ใช้งานได้ดี อยู่หลายจุดนะครับหลักๆก็คือ cooldown มันต่ำมากๆจริงๆนะครับแล้วก็ความสามารถนะติดตัวหนืดช่วงที่ติดดีเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวที่ติดตัวหนืดค่อนข้างจะดีนะครับแต่ว่าหลังๆเนี่ยมันยวบแบบเห็นได้ชัดนะส่วนโดนสถานะง่ายเนี่ยโดนตั้งแต่วันแรกแล้วออกมาตั้งแต่แรกๆเนี่ยก็โดนสถานะง่ายตั้งแต่คลิปแรกๆเลยนะก็ลองไปหาดูย้อนหลังกันได้นะครับซึ่งเดี๋ยวดูกันว่ารีวิวล่าสุดนะตอนนี้การใช้งานเป็นยังไงแล้วมันจะมาโผล่ในตู้แสงเก่าหรือเปล่ารอติดตามนะ โอเคตู้กาชานะครับก็เดี๋ยวเพิ่ม rate นะคิดว่าไม่พฤหัสก็วันศุกร์2วันนี้นะใครยังอยากจัดอยู่นะ Ranger Gear หรือว่าจะจัดแพ็คนะผมขอแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้เลยนะครับเดอะซันช็อปขอเป็นที่2เรื่องราคาแต่ขอเป็นที่1ในใจคุณนะครับก็เป็นร้านเติมเกมที่ปลอดภัยแล้วก็รวดเร็วใครอยากได้ร้านที่ปลอดภัยรวดเร็วนะต้องร้านเดอะซันช็อปเลยนะครับเติมเกม Ranger นะครับมีแค่ iOS นะแต่ว่าทางร้านมีบริการเปิดกาชาให้ได้นะครับสำหรับคนที่ใช้ Android ล้วนๆแต่ว่าต้องเติมจากร้านค้าสักนิดนึงนะอาจจะเติม Ruby นะครับแพ็ค Ruby คูณ2นะครับหรือว่าแพ็คต่างๆให้ทางร้านเปิดกาชาได้เลยนะครับหรือจะเติมตุนเอาไว้เปิดแสงเก่ามืดเก่านะอันนี้ก็จัดได้เลยครับส่วนใครที่ไม่อยากเปิดตู้กาชาอยากได้ ID เริ่มต้นนะจะเอาไปปั้นเล่นเองครับไปปั้นขายต่อยังไงก็ได้ครับเลือกเลยครับโคโรโบที่ชอบแสงมืดที่ใช่ ID มีมากกว่าที่เห็นนะอยากได้ ID แบบไหนนะครับก็ให้ทักแชทไปที่ร้านค้าได้เลยครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะฝากกดติดตามด้วยนะครับเดอะซันช็อปขอเป็นที่2เรื่องราคาแต่ขอเป็นที่1ในใจคุณนะทั้งเติมเกมและ ID เริ่มต้นต้องร้านเดอะซันช็อปเลยนะครับมีรับเติมเกมอื่นในราคาถูกแล้วก็รวดเร็วด้วยนะใครพร้อมรีบไปจัดได้ที่ร้านเดอะซันช็อปตามลิงก์ที่คอมเมนต์เลยนะครับ มาครับบราวน์มายากลครับ ถามว่ามันเป็นตัวที่เก่าไหมเรียกได้ว่าใกล้จะเก่าและอาจจะเรียกว่าเก่าก็ได้นะเพราะว่ามาครั้งแรกเนี่ยมีนาคมปี64 Ranger ตัวนี้ 3 ปีนิดๆแล้วนะอย่างที่ผมบอกนะว่าส่วนใหญ่เนี่ยพวกที่เก่งมานานๆเนี่ยประมาณเนี้ยส่วนใหญ่เนี่ย3ปีจะต้องแบบโดนชัดเจนมากๆแล้วนะครับส่วนใหญ่คือเก่งเนี่ยบางตัวก็ปีนึงถ้าเก่งนะบางตัวปีนึงก็มีเริ่มจะโดน nerf นะ2ปีใช้ไม่ได้แล้วก็มีแต่ตัวนี้จริงๆก็ถือว่า อายุงานค่อนข้างจะนานอยู่เหมือนกันนะบน top ตำนานผมก็ยังเห็นอยู่นะครับเพราะว่าด้วยทาง combo เนี่ยยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับอันนี้ส่วนของ status นะครับ Ranger 3ปีแล้วนะแต่ถ้าเกิดทำ9ดาว max เนี่ยพลังโจมตีไกลตัวเลขสูงถึง1.7 ล้านผมว่าตัวเลขค่อนข้างจะสูงอยู่เหมือนกันนะพลังชีวิตก็19ล้านนะครับตำแหน่งยืนนะครับคือตัวเลขอย่างที่ผมบอกนะเราเห็นเยอะๆสูงๆขนาดนี้ใส่หลบใส่ต้านเยอะๆเนี่ย ตอนที่ทดสอบล่าสุดเนี่ยตอน10ปีโหมันยวบจริงๆมันโดนแบบตายง่ายเยอะกว่าเดิมเยอะอยู่เหมือนกันนะแต่ก็อย่างที่บอกนะขึ้นอยู่กับว่าเราไปเจอตัวอะไรตีถ้าไปเจอตัวโหดมากๆเนี่ยมันก็จะเห็นผลนะแต่ถ้าไปตีเจอตัวธรรมดาทั่วๆไปตีเนี่ยมันก็จะยังถึกอยู่ฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกการใช้งานภาพรวมเนี่ยมันก็ยังถือว่าใช้ได้ดีนะตำแหน่งยืนเป็นตัวชนใกล้นะจุด90เคลื่อนที่ไวมากครับความเร็วในการโจมตีใช้ได้นะ cooldown Ranger ครับพอเป็นแสงมืดนะ9ดาวก็เป็น8วินะครับอันนี้ max ก็หารครึ่งเหลือ4นะครับคือด้านธาตุเป็นปัญหาเลยนะใช้ค่อนข้างจะเยอะมากๆฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ขึ้น9ดาวต้องประเมินนะครับว่ามีเกียร์ลดแร่มากพอแค่ไหนนะครับskill หนึ่งนะเป็น skill หลักที่ใช้ประโยชน์ได้ดีนะครับเพราะว่าเป็น damage ทะลุกระเด็นนะกว้างถึง450จุด cooldown skill 3วิเรียกได้ว่ายุคปัจจุบันเนี่ยตัว3วิ cooldown แทบไม่มีและน้อยมากๆต่ำสุดเนี่ยมันจะเป็นประมาณ5วิมันไม่เหมือนยุคก่อนนะโคนันอย่างที่บอกนะว่า2วิมี3วิมีนะครับเพียบนะแต่ยุคนี้ไอตัวนี้3วิถือว่าค่อนข้างจะเป็นตัวที่โกงคือมันออกมาตอนครบรอบอะนะครับ ส่วน skill buff นะครับก็เกราะเลือดต้าน skill heal เลือดจริงๆถือว่าเป็น buff พื้นฐานที่โคตรจะดีเลยนะแต่ Ranger แปลกๆอ่ะเดี๋ยวผมรีวิวล่าสุดเพราะว่าไม่ได้รีวิวตั้งแต่ตอน10ปีแล้วว่าเป็นยังไงนะอ่ะ skill นี้ buff หน้าป้อมนะกว้าง400จุด cooldown skill 9วินะครับคือมันครบเครื่องมากจริงๆนะ last นะครับตายปุ๊บสุ่มติด1 skill นะครับความสามารถ hyper นะครับเป็นตัวหนืดนะและความสามารถ9ดาวนะครับถ้าจะเอาให้ดีที่สุดก็ต้องอันนี้เลยร่างโคลนที่เหลือไม่มีเลยนะครับส่วนการใส่เกียร์ก็หาเกียร์ลดแรกนะแล้วก็แน่นอนนะภาพรวมเอาให้มันดีๆหน่อยอันนี้ผมหลบ skill ต้าน skill แบบตึงโคตรจะตึงเลยนะแต่ว่า Ranger ที่จะทดสอบก็ตึงเช่นเดียวกันนะครับ ปืนฟองสบู่เป็นเกมพิเศษวันนี้เพิ่งรีวิวไปนะ ID TKrangers ID 1ถึง ID 4นะครับอันนี้ผมเลือกเป็นอัปเกรดธาตุให้ดูเลยนะครับว่ามันจะตีหนักแค่ไหน ตามนี้ลดแรกตึงๆนะ3จุดนะครับศักยภาพผมตีบวกตันเลยเนื่องจากว่า ID นี้เนี่ยตัวนี้เป็นตัวที่ฝากความหวังเอาไว้มากที่สุดนะแล้วก็โดน nerf ไปหมดแล้วนะครับพลังชีวิตพลังโจมตีพลังป้องกันความเร็วในการเคลื่อนที่ใส่หมดเลยครับเรียกได้ว่าอัดเต็มๆนะเดี๋ยวทดสอบเบื้องต้นกันดูนะ อย่างที่บอกครับต่อให้มันโดน nerf ยวบไปเยอะเนี่ยมันก็ยังมีประโยชน์อื่นๆที่ยังใช้งานได้นะคืออย่างบน top ตำนานเนี่ยตอนที่ยังใช้กันอยู่เนี่ยเขาไม่ใส่พลังโจมตีเลยนะเขาเอามาป่วนกระเด็นนะครับแล้วก็เอามาติด combo ความสามารถคือตัวเลข damage นะถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะไม่น่าเกลียดเลยนะแต่ว่าเขาไปหวังผลทางอื่นก็ได้ครับแล้วก็ damage อาจจะคือ damage แสงอะรู้กันอยู่แล้วครับเบาล็อกพึ่งรีวิวเองนะ ลองไปดูกันได้ครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับ Buff หน้าป้อมนะครับเอฟเฟกต์ขึ้นไวถ้าดูเยอะไปนิดนึงครับ buff อีกหนึ่งทีครับ buff เยอะไปไหนนะครับ damage ซัดไปเปี้ยงนี่พอใส่อัปเกรด5ดอกเดียวเกือบเกือบหมดหลอดนะครับถือว่าความหนักถือว่าได้นะความหนักถือว่าค่อนข้างจะได้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูอีกด่านหนึ่งแล้วกันนะว่า450จุดมีคงมีค่ามีอะไรให้มันลึกซึ้งไปกว่านี้ไหมนะครับ คือ Ranger เนี่ยมันโหดมากมากจริงตั้งแต่ตอนออกมาตอนแรกแต่ว่าเกมก็ใส่จุดอ่อนเอาไว้ติ่งหนึ่งนะครับก็คือเป็นตัวที่โดนสถานะง่ายโดน stun โดนใบโดนกระเด็นง่ายมากโดนแบบเหมือนประมาณว่าไม่พี่ไม่คิดจะหลบเลยเหรออะไรประมาณนี้นะครับ เป็นตัวที่ออกแบบค่อนข้างจะเจ๋งเท่หมดเลยบาวนะลูกรักของเกมนะครับแต่ buff เยอะนะโอ้โหอันนี้คือ buff เยอะจริงๆ อ่ะก็ไม่ได้เห็นข้ามอะไรมากมายครับเหมือนจะตามนั้นนะ450จุดนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างจะ ลึกอยู่แล้วนะลึกอยู่แล้วนะครับเฮ้ยทำไม <laughs> อยู่ดีพี่ตีไม่โดนทำไมงงๆแปลกๆอยู่เหมือนกันนะเนี่ย นี่ประมาณนี้ครับถือว่าค่อนข้างจะลึกเดิมอยู่แล้วครับอ่ะทดสอบกับ Ranger ดีกว่านะ ทดสอบในรอบหมุนเวียนก็อาจจะมี อะไรผิดปกติบ้างนะครับเรื่องของเสาเรื่องของอะไรนะเรียกได้ว่าก็น่าจะมีผลอยู่บ้างนะครับแต่ว่าผมรีวิวไปตอน10 ปีลองไปหาดูแล้วกันนะคือเรียกได้ว่า เฮ้ยมันตายง่ายคือมันเป็นตัว9ดาว max อะแล้วก็หลบ skill ตั้น skill มันตึงมากนะครับ อ่ะ ID 2เสาของผมมันไปสุ่มเป็นอยู่ตรงกลาง อ่ะเนี่ยดูนะ คือส่วนหนึ่งรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าเมกุมินนะครับเขาหยุด5วินาทีแต่ที่จะให้ดูเนี่ยก็คือนะครับคือบางคนบอกว่าเวลาทดสอบไม่ควรจะทดสอบกับตัวหยุด5วินาทีผมไม่ได้ทดสอบให้มันมาหยุดผมให้ทดสอบดูว่าเนี่ยอย่างเงี้ยมันรับ damage เนี่ยมันรับได้ดีแค่ไหน ทดสอบคือให้ทดสอบแค่ประมาณนี้ครับว่าแบบเฮ้ยการรับ damage ของมันเนี่ย โดนตีเยอะขนาดเนี้ยบางตัวมันรับ damage ได้นะแล้วตอนแรกๆเนี่ยตอนนั้นโอเคละว่าอาจจะไม่ได้ทดสอบกับตัวเมกุมินนะแต่ว่ามันรับ damage ได้ดีนะมันยืนได้ค่อนข้างจะนานแต่ว่าพอมาเป็นตอนหลังๆเนี่ยคือเรียกได้ว่า เฮ้ยมันค่อนข้างจะรับ damage ได้แย่ลงมากๆอ่ะผมใช้คำนี้นะว่าแย่ลงมากๆแต่อย่างที่บอกนะว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเราไปตีกับตัวอะไรอ่ะเดี๋ยวผมจะลองทดสอบกับหลายๆตัวแล้วกันนะ อ่ะต่อมาครับทดสอบกับรูเดียสแล้วกันนะ นะคือจะไม่ทดสอบก็ไม่ได้ครับคือหยุด5วินาทีเนี่ยมันเป็นอะไรที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่แน่นอนนะคือเราก็จะรู้นะครับว่าเฮ้ยหยุด5วินาทีมันส่งผลทำให้ได้เปรียบต่อศัตรูเยอะมากๆแต่เราก็จะดูว่าแบบเฮ้ยปล่อยตัวออกมาประมาณเนี้ยรับ damage ได้ไหมนะตี damage ใส่เขาได้ไหมสร้างความปั่นป่วนหรือทำอะไรศัตรูได้ไหมในกรณีที่แบบเฮ้ยตัวออกมาไม่เท่ากันนะครับ อย่างเงี้ยมีร่างโคลนนะครับเจอรูเดียสอ่ะไปแช่อยู่ในเสาพอดีด้วยนะครับ โอเคอย่างนี้โอเคหน่อย เฮ้ยดูเดียสไอดีหลักผมก็ไม่ได้แย่นะ เดี๋ยวดูโอเคมาวัดกันที่ตรงนี้นะครับ นะเมื่อไม่โดนเสาดูดพลังชีวิตนะครับ ก็มาซัดกันตรงนี้ครับนี่ก็เรียกได้ว่ามันก็เห็นอยู่เหมือนกันนะว่าเวลาโดน damage เนี่ยคือเกียร์ ไม่กากนะต้าน skill หลบ skill เกินร้อยนะครับ นะครับแต่เรียกได้ว่าพอถึงจุดที่รับ damage เนี่ยมันไม่เท่าเดิมผมใช้คำว่ามันไม่เท่าเดิมถ้าเกิดใครไม่มั่นใจไม่เชื่อไปลองดูคลิปเก่าๆดูก็ได้นะครับว่าการรับ damage ของมายากลเนี่ยมันค่อนข้างจะดีกว่านี้ นะคือโดนสถานะจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะโดนสถานะนี่คือโดนค่อนข้างจะง่ายครับแต่ว่าไอ้รับ damage เนี่ยเมื่อก่อนเขารับ damage ได้ดีกว่านี้เยอะนะอันนี้คือเรียกได้ว่า เฮ้ยมัน9เท่า max นะเกียร์มันก็ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ครับแต่ว่าเรียกได้ว่ามันรับ damage ได้ ไม่ดีเท่าเดิมแค่นั้นเองนะ ต่อมาครับทดสอบกับบล็อกโอ้จะรอดไหมเนี่ยเดี๋ยวมาลองดูนะบาล็อกคือเรียกได้ว่า damage ค่อนข้างจัดนะครับแล้วนี่ผมใช้อัปเกรดท่านะแต่ก็ดีนะเมื่อกี้เห็นนะครับว่าซัดลูเดียก็หายได้อยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเดินผ่านเสานะ นับสายพลังนะพลังชีวิตลดครึ่งหนึ่งมันจะไม่กระเด็นนะมันจะไม่เหมือนสายอื่นนะครับที่พลังชีวิต ลดครึ่งหนึ่งครับมันจะกระเด็นหนึ่งทีนะครับเดี๋ยวไปวัดกันที่หน้าป้อมอันนี้เราไม่มีหยุด5วินาทีนะ นะครับดูนะครับว่า กองกันอยู่แบบนี้นะครับคือต้องอย่าลืมนะจุดหนึ่งนะครับก็คือบราวน์มายากลเนี่ยเขามี buff นะครับเกราะเลือดกับฮิวเลือดนะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าโดนศัตรูตีหนึ่งทีแล้วไม่ตายเนี่ยมันจะต้อง buff นะครับแล้วเลือดเต็มตลอดอันนี้โอเค อันนี้ถือว่าภาพรวมค่อนข้างจะโอเคกว่านะ นะครับเจอบาล็อกคือบาล็อกก็อย่างที่รู้กันนะว่าบาล็อกก็ไม่ได้ถึกอะไรมากมายแต่ว่า damage ค่อนข้างจะจัดมากๆนะครับ เดี๋ยวลองทดสอบกันดูนะครับ ลองมาเป็นเอมิเลียดูบ้างครับ ลองทดสอบดูหลายๆตัวนะ เพื่อนๆใครมีอยู่ครับก็ลองไปทดสอบกันได้ครับว่าความรู้สึกมันเปราะบางลงจริงไหมแต่ผมรีวิวไปตอน10ปีคือ เทียบกับตอน10ปีกับก่อนหน้านั้นนิดเดียวอ่ะซึ่งในต้นปีนะผมรีวิวไปแล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันยังใช้ดีอยู่นะแต่พอ10ปีปุ๊บเนี่ยเราเห็นชัดเลยนะครับว่าเฮ้ยมันดูเปราะนะมันดูเปราะกว่าเดิมเยอะมากนะครับ แต่ก็อย่างที่เห็นนะครับ ไม่มีโดนแน่นอนก็ถือว่าขึ้นพลาดเยอะนะครับแต่พอใช้อัปเกรดธาตุปุ๊บเนี่ยก็ชัดศัตรูหายได้นะ นี่เอมิเลียครับก็โดนอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวหาตัวทดสอบตัวนิดนึงนะครับ จะได้ดูการใช้งานภาพรวมเดี๋ยวลองตีกับปู่ดูดีกว่า เดี๋ยวลองดูนะครับว่าปู่มา ปู่จะเสียเปรียบนิดนึงนะเพราะว่าปู่จะปล่อยตัวช้ากว่านะครับแต่นี่คือดูนะ นี่ ยืนคุยกันเฉยเลยนะครับ แต่ฟังทางนั้นก็เหมือนกันนะทางนั้นเขาก็มีฮิวเลือดใช่ไหม มีฮิวเลือดนะครับพอมีฮิวเลือดปุ๊บเนี่ยถ้าตีดอกเดียวไม่ตายครับ โอ้อันนี้ก็ไถป้อมได้อยู่เหมือนกันนะเนี่ย นะช่วงนี้นะมีสเปซป้อมนะครับ ตัวต่อมาครับ เจอนาฬิกาปู่นะครับซึ่งปู่ไม่ได้โดดเด่นเรื่องของ damage นะ คือคู่นี้ถ้าเทียบกันนะผมว่าให้ damage มายากลดูดีกว่านะครับ ปูโอเควิ่งผ่านเสาดูดเลือดมานะครับเดี๋ยวปู่มีรีวิวแน่นอนนะคือตัวไหนที่มันยังเป็นตัวที่ดีนะครับผมก็จะจับมารีวิวนะครับ นะแล้วก็มายากลไม่ได้มีอมตะนะปู่ก็เลยยิง stun ได้ครับคือปู่เนี่ยเอาตรงๆนะ ถึกกว่าเยอะ ดูถึกกว่าเยอะนะครับแต่ว่า damage เขาไม่ได้เป็นตัว damage รุนแรงนะคือถ้าเราแพ้ก็เพราะว่ามันไม่ได้ตัวเด่น damage นะครับแล้วก็ปล่อยตัวช้ากว่านะมีผลนะมีผลอยู่แล้วล่ะ อ๋อวิ่งกันอยู่ในเสาทั้งคู่เลยครับ แต่ไอ้นั่นโดนแช่อยู่ในเสาแบบนี้ ตายไหมเนี่ยตายก็ลาดครับตายก็ลาดครับนี่ ฉะนั้นเนี่ยปู่เนี่ยผมว่า ก็ถ้าเน้นแบบถึกๆหน่อยนะคือปู่มันจะเป็นตัวที่ เล่นนะครับไฮบริดได้นะก็คือตัวหนืดแล้วก็ความสามารถ9ดาวเนี่ยได้เป็นหยุด5วินาทีก็โอเคนะ หรือว่าปู่นี่ปู่หยุด5วินาทีใช้ตัวหยุด5วินาทีมาก็แต่ว่าก็มาชดเชยนะ Ranger นะครับ9ดาว max นะไอตัวปู่นี่ผมไม่ได้ใส่เกียร์ปล่อยตัวไวนะและเกียร์ก็กากด้วยนะเอาจริงนะเกียร์ปู่ที่ผมใช้เนี่ยที่ ID หลักของผมเนี่ยกลายเป็นว่าทุบมายากลเฉยเลยครับ ปูนะครับปูของผมเนี่ย เกียร์วิ่งก็จริงนะแต่ว่าหลบ skill 50 เปอร์นะครับต้าน skill เยอะหน่อยแต่หลบ skill เยอะประมาณนี้ เดี๋ยวลองตีกับม็อบดูเดี๋ยวเอาม็อบดูอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะ นะวิเคราะห์วิจารณ์กันเอาตามสบายครับเพราะว่าผมรีวิวไปแล้วเนี่ยก็ตามนั้นนะครับเพราะว่ารีวิวไปตอน ครบรอบ10 ปีเนี่ยก็เห็นชัดเจนอยู่เหมือนกันครับว่าเฮ้ย ตัวมายากลครับไม่เท่าเดิมแล้วอ่ะไม่เท่าเดิมชนิดที่ว่า เหมือนตกหลุมอากาศอ่ะเพราะผมจำได้ว่าตอนต้นปีรีวิวอยู่เนี่ยก็ยังแบบว่าเฮ้ยยังใช้ได้อยู่นะบน top ตำนานยังมีใช้ combo กันอยู่เพียบนะครับ แต่ปัจจุบันเรียกได้ว่าน่าจะน้อยลงมากๆลองดูเจอม็อบม็อบก็เป็นตัวที่คนถามเยอะนะโหโดนม็อบยิงหายดูดิยังไม่ทันวิ่งเข้าเสาเลยนะ นี่ ม็อบแค่ hyper max นะครับก็เรียกได้ว่ามีจังหวะที่โดนม็อบ ซัดตายอยู่นะครับ เรียกได้ว่าคือเมื่อก่อนมันเป็นตัวที่ตายยากอีกหนึ่งตัวนะ แต่สุดท้ายก็ใช้พลังครับนี่ค่อยๆเบียดค่อยๆดันเข้าไปนะแล้วก็อัปเกรดธาตุด้วย ผมไม่พัดคืนนะเพื่อที่จะให้มัน เข้ามาคือระยะกันนะครับ สังเกตดูนะ ถ้าจับสังเกตดูดีๆนะครับคือมันเป็นตัวที่ รับ damage ได้แบบประสิทธิภาพค่อนข้างจะลดลงไปเยอะใช้คำว่าลดลงไปค่อนข้างจะเยอะเดี๋ยวผมลองหาดูหน่อยนะอาจจะมีตัวไหนที่ น่าจะมาต่อกร กับตัว มายากลได้บ้างนะครับ ตัวใหม่ลองตัวใหม่ดูตัวนิดนึงแล้วกัน เฮ้ยแต่ไม่ได้ผมไม่ได้ใส่พลังชีวิต มีเอามาเดี๋ยวลองตีกับตัวแซลลี่ไอดอลนะมาครับ น่าจะสู้ไม่ได้นะตัวแซลลี่ไอดอลนะแต่ว่าลองทดสอบดูนะครับว่ามีโดนยิงตายบ้างไหมถ้ามีโดนยิงตายบ้างแสดงว่าแบบเฮ้ยไม่ดีละนะเพราะว่าจริงๆคู่นี้เนี่ยเหมือนเคยเอามาตีกันนะครับแล้ว คือมันตอน10 ปีนั่นแหละ เดี๋ยวลองดูนะอาซาเรียดอลนะมาตอน10 ปีนะครับส่วนมายากลเนี่ยเป็นตัวที่ตอน10 ปีเราเห็นชัดเลยว่าเหมือนจะโดนไปเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ กลายเป็นว่า เขาก็ดูทำอะไรเราไม่ได้นะ แปลกๆอยู่เหมือนกันว่ะนะแช่อยู่ในเสาอีกแล้วครับแต่ว่าส่วนหนึ่งนะแช่อยู่ในเสาทำไมถึงรอดได้ก็อย่างที่บอกครับ buff นะครับในส่วนของเกราะเลือดแล้วก็ฮิวเลือดนะคือบางทีมันดูดเลือดกับ buff heal ขึ้นมาเนี่ยมันค่อนข้างจะทันกันอยู่ครับ พัดเราไปก่อนให้มันหลุดไปจากเสาดูดเลือดก่อนนะ โอเคนะครับ ก็ ภาพรวมนะภาพรวมก็อย่างที่บอกว่าก็ยังเป็นตัวที่มีจุดที่มันยังใช้งานได้นะแล้วก็อย่างที่บอกว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเราไปตีกับตัวไหนถ้าเกิดเราไปเจอตัวที่มันตึงสักนิดนึงเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันรับ damage แบบไม่ไหวแล้ว ทีมนี้เขาเน้น NFT นะครับ เดี๋ยวไปดูทั่วๆไปสักนิดนึงครับนี่มีใช้ตัวใหม่นะมีใช้ตัวใหม่กันแล้วนะเห็นเขาว่า buff นะครับ มายากลไม่เห็นแล้วนะครับปู่ยังอยู่นะ ปู่ยังอยู่ครับมายากล ไม่เห็นแล้วครับที่เหลือก็จะเป็น combo แล้วแต่ทีมนะ อ่ะยังบินครับบินยังบินกันอยู่นะ นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูกันสักนิดนึงอ่ะเดี๋ยวผมไปหาพวกแบบ top สักนิดนึงดีกว่า นี่ก็เรียกได้ว่าก็เป็นผู้เล่นบนตำนานนั่นแหละแต่เราก็เห็นอยู่เหมือนกันนะว่า ไม่ค่อยมีละมายากลคือเรียกได้ว่าค่อยๆหลุดทีมไปนะเดี๋ยวไปดูหลักๆสักนิดนึงนะ ว่าเขามีการหยิบจับมาใช้บ้างไหมนะครับ เรอินะครับ นะครับปูยังอยู่ปูยังถึกอยู่ อัศวินยังไม่ได้รีวิวนะครับ โอ้ไอ้นี่มันมายากลนะโอเคมายากลยังอยู่นะคือเอามาเล่นทางบินนะก็ต้องใช้ข้างล่างตึงๆอยู่อ่ะก็ยังมีอยู่บ้างครับในเกมเล่นเองครับแต่ว่าเกมร่างรับคือเรียกได้ว่าก็หายเงียบไปอยู่เหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยวดูกันสักนิดนึงครับ แชงกรีนะครับแชงกรี ไม่ใช้แล้ว ใช้อ่ะมีใช้อยู่เอาโอเค ก็ยังสบายใจอยู่นะ ว่าแบบเฮ้ยมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นครับเพียงแต่ว่าประสิทธิภาพเนี่ยมันลดลงไปเยอะพอสมควรครับอ่ะเดี๋ยวดูคุณวัดนิดนึงนะ ผู้เล่นจากฝั่ง ไทยนะครับ คุณวัดนี่ก็จะเป็นผู้เล่นที่ทดสอบนะ Ranger ค่อนข้างจะเยอะนะตัวใหม่มานี่คือปั้น max ทดสอบใช้งานคือใช้งานกันให้ดูแบบชัดๆตึงๆนี่ใช้อยู่นะ แสดงว่าน่าจะยังใช้ดีอยู่นะครับ มายากลนะครับ ทีมหนึ่งไม่มี ทีมสองไม่มีอ่ะดูให้แน่ๆก่อนนะทีมสามนะครับ ทีมสี่ ไม่มีแล้วนะครับ อ่ะประมาณนี้นะคือตั้งแต่10 ปีอ่ะเหมือนว่าตัวพอมันแจกแล้วแบบออกเยอะนะถือว่าออกเยอะนะตอนที่สุ่มตู้พลังนะตัวนี้มันก็ค่อนข้างจะ ได้กันหลายตัวอ่ะเพื่อนๆได้กันตอน10 ปีมาบอกกันนิดนึงนะเท่าที่ผมดูนี่คือเรียกได้ว่าได้กันเยอะอยู่นะครับแล้วก็นำมาใช้งานกันอยู่นะอาจจะส่งผลนะครับว่าพอแจกเยอะปุ๊บเนี่ย กลัวมันจะเกลื่อนเกินไปนะครับเกมก็เลย nerf พอสมควรเลยเรียกได้ว่าผมเห็นชัดเจนเลยนะครับเพราะว่าก่อนหน้า10 ปีคือยังใช้แบบยังดูดีอยู่นะนะครับก็แม้ว่าจะเป็นตัวที่โดนสถานะได้ง่ายนะครับแต่ว่าในเรื่องของการรับ damage นะยังดีอยู่นะครับแต่ว่าจุดที่ใช้งานได้ดีอย่างที่บอกนะครับก็คือ skill 1นะนะครับที่เป็น damage ทะลุกระเด็น cooldown skill 3 วิแล้วก็ลึกคืออย่างน้อยก็ ช่วยปั่นป่วนได้ดีนะครับคือส่วนใหญ่เขาจะต้องใส่เกียร์โดนนะธนูคริสต์มาสเนี่ยก็ค่อนข้างจะตรงทางนะครับแล้วก็ตายปุ๊บสุ่มติดหนึ่ง skill buff ก็ถือว่าเป็น buff ที่ดีนะ damage ทะลุกระเด็นก็ดีครับตัวหนืดก็ถือว่าเป็นตัวที่ติดตัวหนืดได้ดีนะแล้วก็ในความสามารถร่างโคลนมันก็จะติดตัวหนืดได้ดีแต่ช่วงนี้มันก็ไม่ได้ buff อะไรเป็นพิเศษในส่วนของความสามารถนะมันก็เลยอาจจะยังไม่ค่อยเห็นผลมากนักนะครับซึ่งขนาดใส่ อันนี้คือส่วนหนึ่งเพราะว่าผมใส่อัปเกรดธาตุด้วยนะความรุนแรงมันก็เลยค่อนข้างจะมากขึ้นชัดเจนมันก็เลยทำให้ Ranger เนี่ยโอเคใช้งานได้ดีนะครับแต่ว่าในส่วนของรับ damage เอาตามที่เห็นแล้วกันนะซึ่งก็รีวิวไปแล้วครับบทสรุปง่ายๆนะก็ถือว่าเป็นตัวที่โดน nerf ไปหลายขยักอยู่เหมือนกันแหละแต่ว่าจุดที่ใช้งานได้ดีก็ยังเป็นจุดที่ใช้งานได้ดีนะครับถ้าจะเลือกทำ9ดาว max ตอนนี้ก็เอาเป็นว่าแล้วแต่ความชอบแล้วกันนะครับแต่ผมมองว่ามันก็ถ้าสมมติทำไปแล้วยังใช้ได้ไม่ได้มีปัญหาไม่ได้กากอะไรขนาดนั้นแค่มันแบบประสิทธิภาพมันลดลงกว่าเดิมไปค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับฉะนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะก็อยากได้ตัวนี้หรือเปล่าอยากเห็นในตู้แสงเก่าไหมมาคอมเมนต์บอกกันสักนิดหนึ่งนะครับทิ้งท้ายกันด้วยร้านเติมเกมร้านนี้นะครับเดอะซันช็อปขอเป็นที่2ด้วยนะคะแต่ขอเป็นที่1ในใจคุณนะครับก็เป็นร้านเติมเกมที่ปลอดภัยแล้วก็รวดเร็วอยากได้ร้านเติมเกมปลอดภัยรวดเร็วนะต้องร้านเดอะซันช็อปเลยนะครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ iOS นะครับแล้วก็มีบริการเปิดกาชาให้ด้วยนะครับสำหรับ Android ครับแต่ว่าต้องเติมจากร้านค้าสักนิดนึงนะเติม Ruby แพ็ค Ruby คูณ2แพ็คต่างๆครับก็ไปจัดกันได้นะแล้วก็ให้ร้านค้าเปิดกาชาให้ก็ได้หรือจะแบบรอแสงมืดเก่ามาก่อนก็ได้นะอันนี้ก็รีบไปจัดกันได้เลยครับส่วนใครไม่มี ID หรืออยากได้ ID แบบที่เราชอบเอามาปั้นเล่นเองปั้นขายต่อยังไงก็ได้นะเลือกเลยครับโคโรโบที่ชอบแสงมืดที่ใช่ครับ ID มีมากกว่าที่เห็นนะอยากได้ ID แบบไหนครับให้รีบทักแชทไปที่ร้านค้าเลยครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะฝากกดติดตามด้วยนะครับเดอะซันช็อปขอเป็นที่2ด้วยราคาแต่ขอเป็นที่1ในใจคุณนะครับก็เป็นร้านที่รับเติมเกมราคาถูกรวดเร็วนะเติมเกมอื่นก็ด้วยนะถูกรวดเร็วครับต้องร้านเดอะซันช็อปด้วยเลยนะครับใครพร้อมก็รีบไปจัดเลยนะครับโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ